ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะหน้า ก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ อีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เป็นชุดล่างนะคะ ก็คือนาคเคยลงทุกๆครั้งนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ อ่างวดที่จะออกวันที่สิบเจ็ดนะคะ ก็สิบเจ็ดมกรา อ่าปีหกห้านะคะ ก็เดี๋ยว มาดูกันนะคะว่าตัวเลขมันจะออกมาประมาณไหน อันนี้คำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นตัวเลขคัดขึ้นมานะคะ เพื่อนพี่ไม่ได้คิดนะคะ จะเป็นตัวเลขคัดขึ้นมานะคะ มันจะเป็นเหมือนของงวดอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่นาคเอามาลงทุกๆครั้งนะคะ แต่งวดที่แล้วเนี่ยคือมันมาลักษณะอย่างนี้นะคะนาคคัดออกมานะคะ แต่ คือตัวเลขที่นาคคัดออกมานะคะ มันก็ประมาณนี้แต่มันก็หลุดนะคะเนาะ หลุดสองงวดนะคะ เนี่ย แปดสามสามหก อันนี้มันตรงตรงกระดับนะคะเนาะแต่ดับมันไม่อยู่นะคะ แต่เพื่อนๆพี่ลองมาดูเนี่ยงวดที่จะออก งวดที่จะออก เอ่อ สิบเจ็ดมกรานะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้นะคะที่นาคคัดออกมาเนี่ยคือจริงๆอันนี้ไม่ได้คิดนะคะเป็นคัดออกมาจากหวยธกส อันนี้เดินมาห้างวดนะคะของชุดนี้คือของสามสี่งวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วนี่คือนาคคัดออกมาเป็นเลขสามสี่นะคะแต่นาคว่าสามมันมันถ้ามันดับนะคะอันนี้นาคดับตามสูตรนะคะมันก็จะเหลือสี่นะคะแต่จริงๆความเป็นจริงคือนาคดับออกนะคะ แล้วก็ อันนี้มางวดนี้นะคะคือมันได้ได้ห้าตัวเดียวนะคะชุดนี้นะชุดนี้ได้ห้าตัวเดียว แล้วก็ชุดตัวห้าสามเดี๋ยวนะคะ ห้าสามนี่คือ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง งวดที่แล้วคือมันได้ศูนย์กับหกนะคะมันเป็นชุดนี้ นี่ค่ะมันเป็นชุดนี้ มันเป็นชุดนี้นะคะอันนี้เนี่ยค่ะมันเป็นชุดนี้ศูนย์กับหกอันนี้ค่ะอันนี้ก็เดินมา เดินมาห้างวดนะคะอันนี้เดินห้างวด ค่ะ แล้วก็ศูนย์กับเจ็ดนะคะศูนย์กับเจ็ดนี้งวดที่แล้วมันเป็น แปดกับหกนะคะคือเป็นชุดนี้เนี่ยค่ะ เป็นชุดนี้นะคะ แปดกับหก งวดนี้ได้ศูนย์กับเจ็ดนะคะ แล้วก็ มันจะมีสามกับเก้าตรงไหน อืมสามกับเก้านาคไม่ได้คัดขึ้นมา สามกับเก้างวดที่แล้วอันนี้ก็คือได้ศูนย์กับเจ็ดเหมือนกันนะคะอันนี้คือเดินมาหกงวด แล้วก็อันนี้คือได้สองตัวเดียวงวดที่แล้วเดี๋ยวนะคะ งวดที่แล้วเก้ากับหกนะคะ เนี่ยค่ะเป็นเป็นชุดนี้งวดที่แล้วเก้ากับหกคือเป็นชุดนี้เนี่ยค่ะ เก้ากับหกก็คือได้สองตัวเดียวนะคะ งวดนี้ แล้วก็อันนี้ได้หกตัวเดียว ได้หกตัวเดียวงวดที่แล้วคือแปดกับหก เนี่ยค่ะงวดที่แล้วคือแปดกับหกอันนี้นะคะ งวดนี้ก็คือได้หกตัวเดียวนะคะเพื่อนพี่ ถ้าสมมุติว่าเลขในนี้นะคะคือมันมานะคะอันนี้พูดถึงว่ามันมานะคะเพื่อนพี่หมายถึงว่ามัน มันไม่ไปไหนนะคะคือเลขมันมันน่าจะเกิดมันน่าจะมาน่ะคือตัวเลขนะคะเอาแบบคิดง่ายๆมันคั่วคั่วคั่วได้เลยนะคะเพื่อนพี่คั่วได้เลยนะคะ คั่วได้เลยนะคะเราไม่ต้องไปรอจับอันไหนนะคะถ้าสมมุติว่าอันนี้ห้านะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวหน้าขอ อ่ะ เนี่ยห้านะคะเพื่อนเพื่อนพี่อ่ะถ้าห้ามันมาอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้นะคะ มันต้องกลับเป็นเป็นเจ็ดด้วยเดี๋ยวนะคะ อันนี้คือออกมาตัวเดียวอันนี้คือออกมาตัวเดียวอันนี้ก็คือออกมาตัวเดียวนะคะ เลขมันสามารถจับจับได้เลยนะคะเพื่อนพี่ถ้าออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะเลขมันสามารถจับได้เลยนะคะ เนี่ยเพื่อนพี่ลองมาดูช่วยนาค มันจะมาไหม มันพอที่จะเป็นไปได้ไหมคะ อันนี้ไม่ได้คิดไม่ได้คำนวณนะคะเพื่อนพี่อันนี้มาจากธกสนะคะไม่ได้คิดไม่ได้คำนวณ เพื่อนพี่ลองดูถ้าสมมุติว่าห้ามานะคะ แต่ถ้าสามอ่ะอย่างอ่ะอย่างสมมุติว่า ห้ามา เนี่ยเพื่อนๆพี่ลองมาดูที่ล็อกห้า ลองมาดูที่ล็อกห้ากับชุดวัดใจนะคะถ้าห้ามามันจะเป็นห้าอะไรนะคะ มันก็จะมี อ่าห้าเก้าห้าศูนย์ห้าแปดห้าหนึ่งห้าสามห้าสองเนี่ย อันนี้นะคะเดี๋ยวนะอันนี้พูดถึงว่าเรื่อง อ่าลองดูนะคะคือความน่าจะมามันพอที่จะเป็นไปได้ไหม ถ้าเราจับนะคะถามว่าห้าสองได้ไหมห้าสองได้นะคะ ห้าสองในนี้มีไหมห้าสองในนี้มีนะคะเพื่อนพี่ถามว่าห้าศูนย์ได้ไหม ห้าศูนย์ในนี้ก็มีนะคะแต่ถามว่า ถ้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดได้ไหม เจ็ดเนี่ยคือมันเป็น ดับของนาคนะคะดับของนาคนะคะดับเดียวนะคะมันมีสี่มันมีสี่สี่ดับสองสูตร แล้วก็เจ็ดดับนะคะแล้วก็ดับรองก็คือหกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ ถ้าเราตัดใจไม่เอาดับเลยนะคะก็คือ เนี่ย ห้าศูนย์ห้าสองห้าหกแต่ถามว่าห้าหกมีไหมเดี๋ยวนะคะ ห้าหกอ๋อห้าหกมันมีตัวกันนะคะหน้ากลับนะคะเพื่อนพี่รู้ เนี่ยหกมาตัวเดียวสองมาตัวเดียวห้ามาตัวเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนั่นคือถ้าห้ามันมาจริงๆมันก็คั่วได้เลยห้าสองห้าหกนะคะ ห้าสองของเรามีนะคะเนี่ยห้าหกของเราก็มีนะคะแต่มันเป็นตัวกันนะคะ ถามแล้วห้าศูนย์ห้าศูนย์ก็มีนะคะ ถ้าพูดไปถึงไป ถ้าพูดถึงว่า หลักห้ามานะจริงๆนะคะเนาะ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวนาคนะนาคนาคคั่วไปเลยเนี่ยคั่วในนี้แหละ นาคคิดว่าสองเนี่ย สองมันเดินมาห้างวดนะคะหกมันเดินมาห้างวด แล้วศูนย์กับเจ็ดจะเดินมาห้างวดศูนย์กับเจ็ดอันนี้เดินมาหกงวดแล้วก็อันนี้ห้ากับสามเดินมาห้างวด แล้วอันนี้คือได้ห้าตัวเดียวมันก็คือเดินมาห้างวด เนี่ย ถ้าสมมุติว่าห้ามาก็จะประมาณนี้แต่ถ้าสามมา ถ้าสามมาเหรอ แต่ในชุดนี้ของหน้านะคะมันเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นห้าเป็นสี่นะคะเพื่อนพี่แต่ถ้าหกมันดับเจ็ดมันดับสี่มันดับมันก็จะเหลือห้าตัวกันคือแปดนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เพื่อนๆพี่ลองลองดูชุดนี้นะคะเนี่ยที่นาคเอาลงให้ดูเมื่อวานเนี่ยค่ะ มันจะห้ามาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้คือมันเป็นตัวเลขที่นาคคัดออกมาจากสถิติของหวยธกสนะคะ เนาะแต่คัดออกมาแบบไหนคือนั้นนาคนาคยังไม่ได้บอกนะคะเนี่ย มันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่ลองดูมันมันน่าจะเป็นไปได้ไหมนะคะแต่ถ้าห้ามาจริงๆนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าสามมาเหรอ สามมาแต่สาม สามห้าห้าสาม ถ้าเป็นตัวนี้ไม่น่าจะคู่กันได้นะคะ อืม มันก็จะมี สามแปดแค่ตัวเดียว ถ้าสามมานะคะ สามสี่ ถ้าสี่มันดับจริงๆนะคะ มันก็จะมีสาม สามแปด ถ้าสามมานะ แต่ถ้าห้ามามันก็จะประมาณเนี้ยเพื่อนๆพี่ดู ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าสาม แล้วก็ห้าสอง แต่ถ้าเราจับขั้วในเนี้ยนะคะ คือเลข ถ้าเลขมันมาจริงๆนะ อันนี้พูดถึงว่านะคะ ถ้าเลขมันมาจริงๆนะคะ มันก็ขั้วได้เลยนะคะ เนี่ย ก็เป็นห้าศูนย์ก็ได้ ห้าสองก็ได้ ห้าหกก็ได้ แต่ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนี่คือมันเป็น เป็นเลขล็อกในล็อกนะคะ เป็นเลขล็อกในล็อก เนี่ยค่ะ มันขั้วได้กันได้นะคะ เพื่อนพี่ จับขั้วได้เลย แต่ถ้าสามมาก็จะเป็น สามศูนย์ สามศูนย์ แต่ถ้าเรามาดูในล็อกอย่างเงี้ย สามศูนย์ของเราไม่มีนะคะ มัน มันก็ไม่ได้อะ มันก็ไม่ได้ แต่ถ้าสามเจ็ด สามเจ็ดมันเป็นดับสิบหน่วยแล้วนะคะ ก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคือ ถ้าสามจะมานะคะ สามจะมา แต่ถ้าสามห้าห้าสามเนี่ย คือตัวเนี้ย คือตัวนี้ ตัวนี้คู่กันไม่ได้นะคะ เพื่อนพี่ สามกับห้าเนี่ย คือมันเป็นเลขที่ไม่มาคู่กันนะคะ มันมาคู่กันไม่ได้นะคะ มันมาคู่กันไม่ได้นะ ถ้านาคย้อนย้อนลงไปดูนะคะ อืม เนี่ย เพื่อนๆพี่ลองดู สามศูนย์ก็ไม่ได้ สามเจ็ดก็ไม่ได้ สามเจ็ดมันเป็นดับคู่ สามสอง สามสองก็ไม่ได้ สามหก สามหกก็เป็นดับคู่ไปแล้ว ถ้าสามนี้ไม่น่าเกิดนะคะ เพื่อนพี่ สามไม่น่าเกิด แต่ถ้าห้าเนี่ยโอกาสที่จะมาก็คือมีนะคะ เป็นห้า อ่ะ เพื่อนๆพี่ดู อันนี้ห้า เนี่ยหลักห้าก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราจะเอาแบบง่ายๆเลยนะคะ ที่แบบว่า เนี่ย อย่างห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด มันเป็นเลขในล็อกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่ลองคั่วด้วยกันได้นะคะเนาะ แต่คือโอกาสนะคะ โอกาสที่ความน่าจะมานะคะ ความน่าจะเป็นหาอะไรคะ
ที่ไอ้ ไม้สูงๆอยู่ส่วนนี้
เนี่ยค่ะ ความน่าจะมา ความน่าจะเป็นนะคะ มันพอที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะ เพื่อนๆพี่ลอง อ่า พิจารณาช่วยกันเลยนะคะ เพื่อนพี่ อันนี้น่าคัดออกมาให้แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ นาคก็เอา หยิบยกขึ้นมาให้ดูนะคะ ชุดเดิมๆนะคะ ที่นาคเคยลงไว้นะคะ เพื่อนพี่เนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะ นาคก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็คือกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของหน้าก็จะเป็นคลิปพระเครื่องนะคะนู่นนี่นั่นเพื่อนๆพี่ก็เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะหน้าก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ
คุณมีไหม